แล้วก็อย่าลืมเอาเทคนิคที่เอสอนในวันนี้ไปใช้ไปปรับ คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกัมพูชาอย่างเดียวนะคะ คุณจะค้าขายในไทย หรือคุณจะค้าขายไปประเทศลาว ไปพม่า ไปเวียดนาม มันปรับใช้ได้หมดเลย แต่พอดีว่าเอ๋อะชอบกัมพูชามาก แล้วก็โฟกัสที่กัมพูชา เอ๋ก็เลยเลือกโฟกัสที่กัมพูชาก่อน เคยไปกัมพูชาหรือยังคะ เคยไปกัมพูชาหรือยังคะ ถ้ายังไม่เคยไปนะคะ ศึกษาก่อน หาความรู้ก่อน พอวันที่เราพร้อมจริงๆอ่ะ เราจะได้ประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะค่าครองชีพที่กัมพูชาสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่ารถ คุณไม่ต้องไปสนใจสินค้าประเทศไหนเลย ถ้าจะคิดที่จะค้าขาย เนี่ย โฟกัสที่ความเป็นไทยในตัวเรากับสินค้าไทย อะไรที่มันเป็นไทยแท้ๆน่ะ เขาจะชอบมาก เขาจะชอบมาก แล้วก็ตอนนี้ถ้ามีเงินให้เก็บไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไร มีเงินให้เก็บไว้ก่อน ไปศึกษาตลาดก่อน หาความรู้ก่อน